เออ แห้งใหญ่แห้งพังเนี่ย ก็เรียกว่าแห้งใหญ่แห้งดีเนี่ย ยิ่งย้ายยิ่งพัง อันนี้เขาจงให้แบบหมื่นได้เขาจงให้ไหนเลย เอามาเลย คิดคำนวณเอาเองสิ ได้เท่าไหร่ล่ะ เอามาสัก ไม่ยังขอว่าซื้อไปซื้อมาเถอะเนี่ย
ไปหาจะมาเปิดงานนั่น
บัด นี้ ก็
โอเคครับหลังจากยกของย้ายของเบิดแล้ว
ฮะ
แผนจากร้านก๋วยเตี๋ยวจะมาหกอยู่ร้านกาแฟ ตามที่คิดไว้บ่มีผิด ต่อไปก็จะมาเบิ่งเหล็กกันบัดนี้
หันแนว
มาเอาคิดเหล็กดู ตัวนี้มันจะเท่าไหร่วะ
นี่อยู่นี่สามสิบ
มื้อนั้นข่อยวัดเท่าไหร่วะ สิบ สิบสองเมตรมันบ่
จะเล่นได้ไหน
สิบสองเมตรสิบสองเมตรมันอยู่ประมาณแปด แปด แปดกว่า
ข้างนอกเนี่ยใส่ฝาเนี่ย
แปดเมตรยี่สิบหกข้างในน่ะ มีเหล็กเส้นหนึ่งแลนยาวดิเอ้ยสองเส้นแลนยาวอยู่
อืม อืม
แปดเมตรยี่สิบหก เฉพาะในห้องเนี่ย
อืม แปดสองหก เอาเลขสอง
ตีไปเก้า
เลขสอง เลขสองหนึ่งจุดห้า
หก หนึ่ง สอง สามซื้อมา
เอาเลขสองละไม่ค่อยปัญหา
สามท่อน ซื้อมาสามท่อน เลขสามเหลืออยู่ไหมหมอ
เลขสามเดี๋ยวมายัง
เลขสามเลขสอง
เอาเลขสอง
เลขสองเหรอ
มันสินักป่ะ แปดเมตรยี่สิบหกกับสองเซน แลนสองเซนกับสี่เซน กับสามเซนอะ สามเซนนะ
ที่เจ็ดตีไปที่เจ็ด
แลน เออสี่เซน สามเซน มันแปดเมตรยี่สิบหกเด้
เป็นไปที่ว่ากับสามเซน
โอ้ยแค่สามเซน ตีว่าสามเซน โค้งนอกอย่างเดียวป่ะเนี่ย
เห็นไหม
โค้งรับเดี๋ยวเสียลายอย่างเดียว
มีแดน
รับข่างรับข่าง
เป็น
รับข่างที่ไล่อย่างเดียวป่ะ
แม่นรับหาที่ไล่
ถือมาเพิ่มแล้ว อยู่นี่สามสิบเจ็ดเองเนี่ย
ตกฝากไว้ก่อน ไว้มองดู
มันต้องตั้งปะมันต้องตั้งระยะอีกปะ
แม่ มันต้องตั้งขึ้นต้องตั้งขึ้นตั้งขึ้นห่าง
อืม
อ่าอ่าอ่าแปดสิบ อืม เออแปดสิบเซนตั้งห่างแปดสิบแปดสิบ
เล็กตั้งปะ
อืมเล็กก็ต้องตั้ง
เล็กตั้งที่ไล่
เล็กก็ต้องตั้งที่ไล่ตั้ง
ที่ไล่ตั้งนะ โอเคซื้อมาอีก ซื้อมาอีกสามสิบเซน ซื้อมาอีกสามสิบเซนแล้วตัวนี้อีกสามสิบเซน เล็กอันนี้สี่เซน
ที่ไล่ไว้ว่าอันที่ห้องมา
อ๋อที่ได้ที่ของฝาก
ที่กันมา
เอาเล็กมาสี่เซน
ที่เป็นปูน
ปูนสองลูก ลวดเชื่อมหนึ่ง
เสื่อมสองกล่อง
อือหือ
ซื้อมาหลายๆด้วย
อืม เชื่อมสองกอง เล็กสี่เซน
ไป
ปูนสองลูก ไปใส่
ไปไป
โอ้ยสิให้เลยน้ำกรดเลยเถอะเว้ย
เมื่อเพื่อเขาติดต่อป่าบ่ได้
โอ้บักอันนี้ มันเป็นยังไงติดต่อเพิ่นบ่ได้
เอาเพื่อนไปธุระอยู่เนาะ เพื่อเขา โทรบ่ติดเพื่อจะโทรติด
<laughs>
เพื่อบ่มีเงินก็จะได้เอาเจ้าเป็นตัวประกันไปก่อน
โอ
เขาจะได้เรียนมาเอาเงินดิ
้ บักอันนี้
ยกของขึ้นแล้วแล้วบัดบ่มีเงินจ่ายเขายกบ่ยกลงให้ได้
อืม เครียดนะครับพี่น้องนะ ถ้าเดี๋ยวไปเบียดกูมันนี่จะเศร้าเลย
เมียนครับ
เอาเฮ็ดอีหยังตัวที่ที่เด็ดนะฮะนะตามนั้นแหละครับผมเดี๋ยวสิ
นี่ก็
เหตุงานต่อ
คำนวณเบิ่งเหล็กคำนวณเบิ่งเหล็กคำนวณเบิ่งปูนเนาะ
งานเพิ่มงานต่อ
ที่เหลือก็ไปฉาบข้างหลังนี่ครับนี่
งานต่อเพิ่มเติมให้เพิ่มเพิ่ม เฮ็ดทุกอย่างทุกแนว ครับพี่น้อง ลงพ่อพ่อเป็นวิธี โอเคครับ
เหลือด้านนี้
คลิปนี้
เหลือด้านนี้เสร็จแล้วก็จะทำฝ้าครับ เดี๋ยวเอาทีละงานก่อนนะเนี่ย
สวัสดีครับ ได้แล้วลงทุนก่อน
พร้อมยังเช็ด
นะ
พร้อมยัง
ไหนมึงเลย ไหน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมไปซื้อของกัน นี่แหละคลิปแรกของมือผม
ปวดขี่อยู่นี่ไอ้ก็ปวดขี่เลยครับ ไปแล้วเด้อปวดขี่ปะ
กดขี่ไปตัวตัว ตัวตอน เอามือนี้วันอังคารสีชมพูบ่
อืม
โอ้ยบ่มีสีชมพูใส่คือเขาแล้ว เบิ่งไม่แย่ในใส่เต็มยศบ่นะ เช็ด
นี่
ไม่แย่ในใส่เต็มยศเลยสีชมพู
โอ้